แนะนำอาชีพ เก้า อาชีพสำหรับผู้เล่นใหม่ ไปอาชีพไหนดี คลิปนี้มีคำตอบ อันดับแรกเดี๋ยวเราแบ่งเป็นสายฟรีกับสายเติมก่อนนะครับผม มันจะมีทั้งสายฟรี สายเติมน้อย สายเติมกลาง สายเติมหนักอะไรพวกนี้ เราจะแบ่งเป็นสายฟรีกับสายเติมก่อน เพราะว่าบางอาชีพมันต้องมีของถึงจะเก่ง ส่วนบางอาชีพแบบของกลางๆก็เล่นได้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าอาชีพไหนโดดเด่นเรื่องไหนครับ อาชีพสายฟรีสายเติมน้อยตัวแรกขาดไม่ได้เลย ต้องเป็น Gladiator แน่นอน อ่าสำหรับสาย Gladiator นี่ครับผมทำไมเป็นสายฟรีสายเติมน้อยถึงเล่นได้ เพราะว่า skill ของนางเนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่องในช่วงแรกครับผมตั้งแต่เลเวลหนึ่งไล่ไปจนถึงเลเวลประมาณ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ ด้วยความที่ armor ของมันนะผมจะเป็น armor suit set ครับผมก็คือเป็นเซตเดียวกับ Warrior กับอา Force Shield ทำให้ตัวละครครับผมของ Gladiator นั้นค่อนข้างที่จะถึกเป็นตัวที่สามารถ auto dungeon เพื่อที่จะฟาร์มของได้เลยอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากมี damage อ่า skill มีเพิ่ม damage มี debuff คู่ต่อสู้ครบเครื่องอะไรประมาณนี้ทำให้คุณสามารถเคลียร์ดันได้ง่ายครับผม auto ดันได้ง่ายๆเลยผมสำหรับ Gladiator สมควรที่จะเล่นเป็นตัวแรกๆเอาไว้ฟาร์มเพื่อที่จะต่อยอดเอาของจากดัน เอาไปต่อยอดใส่ตัวละครอื่นๆก็ได้ครับ มุมมองเรื่อง พี วี พี สำหรับ Gladiator นะครับผมเป็นตัวที่เข้าไวออกไวยกเว้นเข้าแล้วไปโดนล็อกขานะครับ อันนั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้อ่ากด buff เพิ่มพลังตีเข้าไปแล้วรีบออกก็ได้ครับผมมาสำหรับจะเป็นตัวล้วงตัวปิดอะไรพวกนี้คล้ายๆนาคอสเลยตัวนี้ครับ แต่ส่วนมากพอเข้าแล้วจะออกไม่ได้กันซะส่วนใหญ่ มือใหม่สายฟรีสายเติมน้อย สมควรเลือก Gladiator เป็นตัวแรกครับผมเอาเป็นตัวต่อยอดสำหรับตัวอื่นที่เราจะเล่นในอนาคตนั่นเอง สายฟรีตัวต่อมาอ่าฟรีเติมน้อยตัวต่อมา Warrior ครับผม นักรบดาบใหญ่ นักรบผู้แบกดาบใหญ่ๆของเราสำหรับ Warrior ครับผมก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถ auto ดันได้ถึงแม้จะไม่เท่ากับ Gladiator ครับผม เพราะว่าเนื่องจาก buff ของ Warrior นั้นมีค่อนข้างน้อย แต่พลังโจมตีนั้นก็ไม่เป็นสองรองใครครับผม อาวุธที่เขาใช้ครับผมก็จะเป็น Great Sword กับ Daikatana armor ก็จะเป็นชุด armor suit ครับผมเพราะฉะนั้นรับประกันเรื่องความถึกในการลงดันได้แน่นอน ส่วนเรื่อง พี วี พี จี วี จี อะไรประมาณนี้ก็ Warrior ก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับหลังๆไม่ค่อยเห็นเลยน่าจะตก tier meta ไปแล้ว แต่ก็ยังคงเห็นมีประปรายเนาะงบในการสร้าง Warrior นั้นค่อนข้างที่จะน้อยเมื่อเทียบกับอาชีพอื่นๆ จะไม่สูงเท่ากับอาชีพอื่นๆที่ต้องการทำอาวุธ สอง มือ เพราะว่า Warrior นั้นถืออาวุธใส่อาวุธแค่สล็อตเดียวครับผมทำให้ประหยัดงบไปได้ หนึ่ง ช่องนั่นเองครับผม สายฟรีที่แนะนำก็น่าจะมี สอง ตัวเนาะเออ Gladiator กับ Warrior ครับผมแต่แนะนำเป็น Gladiator น่าจะครบเครื่องกว่านะจ๊ะ ตัวต่อไปสายเติมน้อยสายเติมกลางครับผม แนะนำตัวแรกเลย Force Shielder ครับอ่าลูกรักของผมเองมีมากี่ patch ก็เล่น Force Shielder ตลอด Force Shielder ครับผมเป็นตัวละครที่เขาบอกว่าเฮ้ยพี่ไอตัวเนี้ยมันเล่นโคตรง่าย ผมบอกเลยตัวนี้ mechanic ค่อนข้างที่จะเยอะค่อนข้างที่จะเล่นยุ่งยาก แต่เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าเติมประมาณกลางๆ ก็สามารถที่จะเล่นสนุกกับมันได้ครับผม เพราะว่าตัว Force Shielder นั้นสามารถที่ทนรับ damage จาก monster ต่างๆ ได้รวมไปถึงในช่วง พี วี พี หรือ จี วี จี ก็สามารถทนรับ damage ของคู่ต่อสู้ได้ เป็นที่ต้องการของปาร์ตี้เวลาการลงดันหุ่นยนต์หรือดันอื่นๆ solo dungeon ได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นดันงูดันปีก็โซโล่ได้ครับผมเพราะว่าเราก็โซโล่กันมาแล้วเนาะดันแจเขียวดันอะไรพวกนี้สามารถแบกเพื่อนได้ด้วย นอกจากที่ Force Shielder ครับผมต้นเกมกลางเกมจะเป็นสายถึกแล้ว late game ยังเป็นสาย damage อีกด้วย เพราะว่า Force Shielder นั้น มีค่า cri rate กับ cri damage ที่ค่อนข้างที่จะสูงจาก passive ของเขานั่นเอง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสูงเท่ากับ Frost Blader เลยครับผมที่มี passive เดียวกันนั่นเองครับผม แต่เนื่องจาก Frost Shielder นั้นใช้ Armor Suit ในการชนคู่ต่อสู้ในการชน monster ชนบอสในดันได้ทำให้ Frost Shielder นั้นค่อนข้างได้เปรียบในการจบดันครับผม แต่ damage เขาค่อนข้างที่จะน้อย เพราะฉะนั้นแล้วใครจะเล่น Frost Shielder ครับผม late game ไปได้สายเดียวคือสาย critical เพราะว่า damage critical กับ damage ปกติที่เขาทำได้นั้นห่างประมาณ สี่ห้า เท่าเลยครับจำเป็นต้องมีของนิดหน่อยในการที่จะเอามาตีบวกอาวุธครับผมเพราะว่าไม่งั้นจะจบมอนไม่ได้นั่นเอง ลูกรักลูกรักตัวนี้ลูกรัก ตัวต่อไปครับผมเป็น Frost Gunner ครับ Frost Gunner ถามว่าเติมน้อยมาเติมกลางเล่นได้หรือเปล่า ผมมีความรู้สึกว่าไม่ต้องเติมหนักก็เล่นได้นะครับสามารถจบดันได้เหมือนกันเพียงแค่ว่าจะไปหนักเรื่องของอาชุดเกราะมากกว่าอ่าชุดเกราะถ้า control เองยังไงก็จบดันได้ แต่ถ้าปล่อย auto จะค่อนข้างลำบากจะต้องเติมหนักหน่อยนะครับแต่ถ้า control เองเติมกลางสามารถเล่นได้เหมือนกัน Frost Gunner เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะผมที่สามารถจบดันได้ไวที่สุดใน บี ที สาม นะครับ บี ที สาม ก็คือ Battle Style สามนั่นแหละ นอกจากจะแปลงร่างเป็น Iron Man แล้วยังเพิ่ม Mobility ในการเคลื่อนที่สูงมากๆครับผมมี skill boost damage boost อะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะครบเครื่อง buff เพื่อนก็ได้ เป็นตัวที่วนดันค่อนข้างที่จะไวครับผมเหมาะสำหรับเอามาฟาร์มคล้ายๆ Gladiator อ่าถ้าใครแบบว่าทำชุดหนาๆให้นางได้ครับผมงบต้องหนาหน่อยนิดนึง งบกลางไปถึงสูง เล่นได้แน่นอนครับผมตัวนี้แปลง Battle สาม เป็น Iron Man เติมมากลาง สอง ตัวต่อมาครับผมก็จะเป็นตัว buff กับตัว debuff ใช่ไหมครับ มี Frost Archer ครับผมเป็นตัว buff นั่นเองสำหรับคนที่ชอบเป็นตัว support เพื่อนนะผม Frost Archer เป็นอีกตัวหนึ่งครับผมที่คุณไม่ต้องเอาตัวเข้าชนแต่อย่างใด ให้พวกตระกูล Wizard ให้พวกตระกูล Warrior Blader ไอ้พวกอะไรพวกนี้ครับผม Dark Mage Dark Mage อะไรพวกนี้เป็นตัวทำ damage ให้คุณแทนหน้าที่ของคุณมี sup อย่างเดียวเลยผม sup หลักๆ เลย damage มันค่อนข้างกลางๆ ถ้าคุณจะเอา Frost Archer ไปวนลงดันครับผมเล่นเป็น Frost Gunner จะดีกว่า Frost Archer จะจัดจ้านเรื่อง buff มากกว่าในการลง พี วี พี ลง จี วี จี อะไรพวกนี้ก็เอามา buff ซะส่วนใหญ่เนาะตัวต่อไป Frost Blader ครับอ่าสำหรับ Frost Blader ตัวนี้ก็จะเป็นตัว debuff ครับตัวป่วนป่วนแบบป่วนโคตรป่วน หน้าที่ของเขาใหญ่ๆหลักๆ แล้วครับผมก็คือการล็อกขาคู่ต่อสู้นั่นเอง skill นางจะ debuff มันจะมีเยอะหน่อยนะครับเออใครที่จำไหวก็จำไหวสำหรับการลงดันของ Frost Blader ครับผมเป็นตัวลงดันที่กลางๆเหมือนกันครับผม Frost Archer Frost Blader Frost Gunner ครับผมสามตัวนี้ตัวที่ลงดีที่สุดคือ Frost Gunner ตัวป่วนตัวป่วนตัวนี้ มาถึงตัวเติมหนักมั่งเออตัวเติมหนักถึงจะเก่งมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับผมตัวเติมหนักถึงจะเก่งจะมี Blader ครับผมมี Wizard และก็มี Dark Mage นั่นเองความจริงแล้ว Wizard ครับ Wizard กับ Blader อ่าสองตัวนี้จะเติมหนักสุดครับผม Dark Mage Dark Mage จะเติมกลางๆ Dark Mage จะใช้ชุดเดียวกับอ่า Blader กับ Wizard ครับผมตรงที่เป็น Martial Suit ครับผมซึ่งตัว Dark Mage เองครับผมจะมีความแรงของ skill ที่เป็นรองแค่ Wizard ในเรื่องเคลียร์มอนกลุ่มนะครับในเรื่องเคลียร์มอนกลุ่มอ่ะมี debuff มี buff มี เคลียร์มอนกลุ่มได้ค่อนข้างดี เล่นสนุก แต่เนื่องจากแล้วถ้าจะเป็นตัว damage แล้ว ถ้าจะเป็น martial suit แล้วครับผมทำของไปเล่น Wizard ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่า การลงดันอะไรพวกนี้ผมจะไม่แตกต่างกับ Wizard เลย คือเน้น skill แปลง battle สามเคลียร์มอนให้ไวที่สุดครับผม เป็นอาชีพใหม่ที่เข้ามาเป็นอาชีพที่ เก้า นั่นเอง ใครอยากลองอะไรใหม่ๆ มาลองที่ Dark Mage ได้ครับ และมาถึง สอง อาชีพที่แพงที่สุดของเราครับผมคือ Wizard กับ Blader นั่นเองครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ Blader ก่อนครับผม Blader ผมจะใช้ดาบ สอง มือกาติน่าหรือ Blade ก็ได้ เป็นตัวที่ หนึ่ง หนึ่ง กับคู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะได้มีประสิทธิภาพมาก โดยเฉพาะบอส ถ้าตัวนี้เดี่ยวๆกับบอสกับผมยังไงก็จบดันไวแน่นอน Blader จะค่อนข้างเสียเปรียบในเรื่องการเคลียร์มอนกลุ่มครับ จะไปโดดเด่นในการเคลียร์มอนเดี่ยวในการตัวตัวกับบอสตัวตัวกับคู่ต่อสู้ หรือคู่ต่อสู้ที่ไม่ค่อยมี ซี ซี Blader ผมสามารถเล่นได้ สอง สายผมสาย strength และสาย Dex เป็นตัวละครเพียงตัวเดียวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวที่อัพ Dex หรือ strength attack แม่งก็ขึ้น พลังโจมตีอะไรครับ พลังโจมตีจะขึ้น อัพ strength พลังโจมตีก็ขึ้น อัพ Dex พลังโจมตีก็จะขึ้น แบ่งลง สองค่าก็ยังไหว ใครอยากเล่นบล็อกเล่นหลบหลีกอะไรพวกนี้ผมก็ลง Dex ล้วนๆก็ยังได้เลยครับผมสำหรับ Blader การเล่นค่อนข้างหลากหลาย แลกมากับความบางครับผม เพราะว่าชุดเกราะที่ใส่ครับผมจะเป็น martial suit ครับผมคล้ายๆกับ Wizard คล้ายๆกับ Dark Mage นั่นเอง เพราะฉะนั้นนอกจากจะเล่นนางแล้วผม นอกจากจะต้องทำดาบทั้งสองข้างแล้ว ยังจะต้องทำชุดให้นางยืนไหวด้วยนะจ๊ะ ถ้าสำหรับจะเล่น Blader สุดท้าย Wizard ครับ ตัวที่แพงที่สุดในเกมและ damage แรงที่สุดในเกม ไม่รู้มันจะแรงไปไหนเคลียร์ เอ โอ อี เก่ง damage แรงแลกกับความบางที่ได้มาครับผม เพราะว่าใช้ชุด martial suit นั่นเอง ใครที่เติมหนักๆทำเกราะหนักๆให้นางยืนได้ แล้วก็ตีอาวุธให้นางสูงๆได้ครับผมตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณนะผมสำหรับสายเติมหนักสำหรับใครที่เติมกลางน่าจะไม่เห็นประสิทธิภาพมากเท่าไหร่สำหรับคนเติมหนักแล้ว Wizard นั้นเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มี damage ดี พี เอส per second ค่อนข้างที่จะสูง เคลียร์มอนกลุ่มได้ เป็นที่ต้องการของตี้ทุกตี้ที่ลงดัน เป็นที่ต้องการของ guild war Wizard ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับผมอ่าแรงตามตัง ตังยิ่งเยอะยิ่งดี ยิ่งตีบวกเยอะยิ่งดี ของยิ่งเยอะยิ่งดี สุดท้ายแล้วตัวนี้ดีนั่นเองครับผม และนี่คือ เก้า อาชีพรีวิวแบบคร่าวๆครับผม ใครชอบอาชีพไหนความจริงแล้วก็เล่นได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปเล่นเมตง meta เสมอไปทุกอาชีพเก่งหมดมีโดดเด่นในเรื่องของตัวมันเอง เพราะฉะนั้นแล้ว คุณชอบเล่นอาชีพอะไรคุณจะเล่นอาชีพนั้นได้นานกว่าครับผม แต่ถ้าผมแนะนำในอนาคตมันจะมี quest ที่เอาไว้ปลดล็อกในการเล่นตัวละครต่างๆครับผมและให้เลเวลบวกกันได้ประมาณพันหนึ่งพันห้าอะไรพวกนี้ เพื่อที่จะปลดล็อกฉายาสุดท้ายแล้วคุณได้เล่นทุกตัวละครเหมือนเดิม อยู่ที่ว่าคุณจะเล่นตัวละครอะไรก่อนอะไรหลังนั่นเอง แต่อย่าลืมเล่นตัวที่ชอบเป็น main ครับผม เพราะว่าถ้าคุณได้เล่นตัวที่ชอบแล้วคุณจะสนุกไปกับมันนั่นเองครับผม วันนี้ขอบคุณมากที่มาดูวันนี้สำหรับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนั้น สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลย ถ้าผมเวลาว่างผมทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคลิปนี้ see you again on next time จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามี very good well well.